สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับบอยบ้านๆเช่นเคยนะครับ วันนี้บอยจะมารีวิวเจ้าตัว V ปืนสั้นแก๊สงานไต้หวัน ตัวนี้จะเป็นรุ่น Glock สิบเจ็ด Blade World ที ห้า เป็นโค้ดรหัสเป็นสี Silver หรือว่าสีเงินนั่นเอง หน้ากล่องเขาจะมีให้นะครับ เป็นงาน V แล้วผมจะแต่งไฟฉาย เอ็กซ์ สามร้อย อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง แต่ตัวนี้ปิดฝาครอบไว้นะครับปืนเดิมๆจะได้อะไรบ้าง Magazine บรรจุ ยี่สิบสองบวกหนึ่ง ในรังเพลิง เป็น ยี่สิบสาม อัดแก๊สนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกริปหลังนะครับ กริปหลังอ่อนตัวนี้นะครับ เอาไว้ใส่ แล้วจะมีเป็นศูนย์เล็งแบบไฟเบอร์ นี่ครับ เป็นตัวไฟเบอร์เรืองแสงสามารถยิงกลางคืนได้ดี นั่นเองครับ ส่วนศูนย์หน้าก็เป็นแบบไฟเบอร์สีเขียว ก็สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่เลย สามารถยิงกลางคืนได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตัวปืนก่อน อันดับแรก ตัวปืนเนี่ย body จะเป็นโพลิเมอร์ โพลิเมอร์ ส่วนบนสไลด์ก็จะเป็นสไลด์โลหะ เป็น Glock สิบเจ็ด สวยงามนะครับ สวยงามมากๆ ศูนย์หลังก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดเจ้าตัวฝาครอบออกก่อน จะได้ จะได้เห็นความหล่อแบบชัดๆน้ำหนักเบานะครับ เบามาก น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า กรัมเอง อันนี้ผมยังไม่ได้รวมพวกไฟฉายพวกอะไรเนาะ ก็เฉพาะตัวปืนอย่างเดียว ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก มิลลิเมตร ก็ไม่ยาวมากครับ Glock สิบเจ็ด รู้ๆกัน ตัวนี้โดดเด่นก็จะมีนะครับ เป็นบ่อแม็กที่ทำแต่งมาให้ มากับปืนเลยนะครับ แล้วก็ไกไกก็จะไกแบบแต่ง สวยมาก งานเหมือนปืนจริง แต่ว่าตัวนี้จะมีปลดสไลด์ฝั่งเดียว หรือว่าค้างสไลด์เนี่ยจะฝักใช้ได้ฝั่งเดียวนั่นเองครับ งามงามใช้แก๊สอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะใช้แก๊สได้ทั้งหมด เบากลางและแรงสามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าใครชอบถนอมปืนเนาะผมแนะนำให้ใช้ขนาดกลางก็โอเคแล้วครับ ความแรงเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บวก นิดๆ ไม่เกินครับ ถ้าใช้แก๊สเบาและกลาง แต่ถ้าว่าใช้แก๊สแรงมันก็จะเพิ่มไปอีก ขนาดกระสุนที่วัดก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง กรัม ย้ำเลยนะครับ ลูกแก้วอ่ะผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่เท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องภายใน ลูกเหล็กด้วย ใครที่ชอบเล่นปืนแล้วใส่ ผมไม่มีวิธีการดูแลหรอกนะครับ แต่ว่าห้ามใช้จะดีกว่าสำหรับคนที่ชอบใส่เนาะ นี่ครับหน้าตาก็ประมาณนี้ กิฟสวยๆแม่งามจริงๆ เงาวิบวับวิบวับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่แก๊สหรือว่าอะไรนะ ผมมา test ปืนใหม่แต่งให้รับชม เผื่อใครอยากได้เป็น guideline อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเอาไปทำได้ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ถ่านด้วยนะ งามจริงๆ นี่ครับ ตัว ตัวด้านหน้าเนี่ยสามารถใส่เกลียวเก็บเสียงได้นะครับ ใครที่ชอบแต่งแบบแนวใส่เก็บเสียงก็สามารถใส่ได้เลย เพราะว่าเขาเป็นเกลียวซ้าย อะแดปเตอร์ใส่ได้เลย แล้วก็สไลด์เขาก็จะมีโลโก้ ค่อนข้างสวยงามครับ สมจริงพอสมควร นี่ครับ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยนะครับ ผมพยายามจะให้เห็นทุกจุดทุกมุมของปืน จะให้ดูใต้กล่องไกครับ นี่เลย สวยงามมาก ใครได้ไปนี่คุ้มครับ นี่เลย อันนี้เราแต่งแค่สองอย่างเนาะ ไฟฉาย เอ็กซ์ สามร้อย กับ Dot ไอ เอ็ม อาร์ ก็หล่อได้ขนาดนี้ ถ้าใครอยากเสริมตุดแม็กอีก ก็ตามสไตล์ของแต่ละคนเลยครับ ผมว่าเป็นอะไรที่เหมาะมือนะ สำหรับ Glock สิบเจ็ด มือคนมือใหญ่ไม่ต้องกลัวครับ เหลือๆเนี่ย เหลือเฟือเลย ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ดารานะครับ โอเค น้ำหนักก็เบาอีก ตัวปืนก็สวย โอเคครับ ขนาดกระสุนผมพูดไปแล้วนะครับ ใส่อะไรให้เหมาะสมเราก็ดูจากลักษณะการเล่นของเราแล้วกันครับ วิธีดูแลรักษาเหมาะสำหรับเด็ก อายุที่ สิบ ปีขึ้นไปแล้วกันครับ อยู่การดูแลของผู้ปกครองแต่ละคนเนาะ เพราะมันเป็นกีฬา มันไม่ได้เป็นอันตราย เวลาเล่นลงสนามอะไรเงี้ยก็มีการ safety ตลอดนะครับ สิ่งที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ไม่รวม dot กับไฟฉายเนาะ อันนี้เป็นตัวซื้อแยก ถ้าสั่งจากที่ผมก็จะมีถ่านแถมให้นะครับ เจ้าตัว dot แต่ว่าไฟฉายเนี่ยไม่ได้แถม ไม่มีถ่านแถมนะครับ แต่ซื้อแยกได้ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมไม่ได้ทำการยิงแต่ว่าความเร็วเนี่ยบอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับบอยบ้านๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ